ลาดักหรือทิเบตน้อยเป็นดินแดนสหภาพแห่งหนึ่งของประเทศอินเดีย ซึ่งปัจจุบันครอบคลุมตั้งแต่ธารน้ำแข็งเชียเชนของเทือกเขาการาโกรัน ไปจนถึงเทือกเขาหิมาลัยทางตอนใต้ ประชากรส่วนใหญ่นั้นมีเชื้อสายอินโดอารยันและทิเบต ที่นี่เป็นภูมิภาคที่มีประชากรเบาบางที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศอินเดีย แต่มีประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับทิเบต ลาดักมีชื่อเสียงทางด้านความสวยงามแห่งขุนเขาและวัฒนธรรมพื้นเมือง เดิมทีลาดักนั้นรวมอยู่กับบัลติสถาน ซึ่งปัจจุบันนั้นขึ้นอยู่กับประเทศอิหร่าน ซึ่งอยู่ทางตอนบนของหุบเขาสินธุ ทางตอนใต้ของซันสกาและลาเลา ทางด้านทิศตะวันออกติดกับจังหวัดงาลีในเขตปกครองตนเองของทิเบต ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับอักไซซิน ซึ่งดินแดนอักไซซินเป็นดินแดนที่มีการพิพาทระหว่างประเทศอินเดียกับประเทศจีน โดยจีนให้อักไซซินนั้นขึ้นอยู่กับมณฑลโฮตัน เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ในขณะที่อินเดียนั้นให้อักไซซินขึ้นอยู่กับลาดัก ซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งเป็นสงครามระยะสั้นในปีค.ศ. 1962 เพราะทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนอักไซซินและอรุณาจัลประเทศ จนกระทั่งในปีค.ศ. 1993 สองประเทศลงนามเพื่อกำหนดเส้นควบคุมที่แท้จริง ในอดีตลาดักนั้นมีความสำคัญเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่โดดเด่นและเป็นชุมทางการค้าที่สำคัญ ทว่าเวลาต่อมาจีนได้ประกาศปิดพรมแดนระหว่างทิเบตกับเอเชียกลางในปีค.ศ. 1960 ทำให้การค้าและการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศนั้นถดถอยลง จนกระทั่งปีค.ศ. 1974 รัฐบาลอินเดียได้มีการสนับสนุนให้มีการท่องเที่ยวในลาดักจนประสบความสำเร็จ ซึ่งเพราะส่วนหนึ่งของลาดักนั้นตั้งอยู่ในรัฐซันมูล และเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของกองทัพอินเดีย ลาดักนั้นมีเมืองใหญ่อยู่2เมืองก็คือเมืองเลและเมืองกาคิว รัฐบาลรัฐซันมูลและกัสเมียร์ก่อตั้งหน่วยการบริหารแยกออกจากหน่วยการบริหารกัสเมียร์ ซึ่งจากการสำรวจสำนวนประชากรในปีค.ศ. 2011 ประชากรส่วนใหญ่ในลาดักนั้นนับถือศาสนาอิสลามร้อยละ 46 รองลงมาเป็นศาสนาพุทธร้อยละ 3.7 และศาสนาฮินดูร้อยละ 12 มีนักเคลื่อนไหวจากลาดักเรียกร้องให้ลาดักนั้นมีเป็นดินแดนสหภาพแยกตัวออกมาจากกัสเมียร์ โดยเหตุที่ว่าได้รับการปฏิบัติไม่เป็นธรรมจากกัสเมียร์ รวมทั้งลาดักก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากมุสลิมในกัสเมียร์ แต่ทว่าประชาชนในกาคิว ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นั้นเป็นมุสลิมและออกมาต่อต้านการยกลาดักให้เป็นดินแดนสหภาพ